วันนี้คุณรตีพามาเดินเล่นที่ชายหาดบางเสร่ค่ะ เราเดินตามชายหาดหรือเดินเลียบหาดทรายมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นน้ำลงเห็นไหมคะ น้ำลงไปนู่นค่ะ ไกลมาก แต่สังเกตนะคะว่าน้ำก็กำลังจะขึ้นมาแต่มองย้อนขึ้นไปด้านนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ หาดทรายตอนนี้ กว้างแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงน้ำลง แล้วมองลงไป ด้านบนที่เป็นทรายแดงๆนี้นะคะ หลายคนอาจจะถามว่าเอาทำไมหาดทรายไม่ขาว ก็เพราะว่า หาดทรายหรือทรายที่บางเสร่นี่นะคะ หรือชายหาดที่บางเสร่เนี่ยเขาจะมีทรายสีแดงนะคะ แต่ว่ามองลงไปด้านล่างค่ะ ในช่วงที่น้ำลง เราก็จะเห็นโคลนสีดำๆนี่ค่ะ ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยน้ำขึ้นมา ก็จะขึ้นมาถึงนี่แหละค่ะ ตรงแถวๆบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นมีคนนั่งคุ้ยทรายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เขาคุ้ยทรายทำอะไรกัน เขามาเล่นทรายกันหรือเปล่า หรือเขาทำอะไร ตามไปดูกันค่ะ เห็นไหมคะ มีรอยขุดทรายด้วย แต่มาดูนะคะว่าขุดทรายทำอะไร สวัสดีค่ะคุณป้าขาขุดทรายทำอะไรคะ ตอนนี้หาอะไรคะ
หอยเสียบสิคะ
เขาเรียกหอยอะไรนะคะ
หอยเสียบค่ะ
ไหนเป็นแบบไหนคะ
นี่มัน
ไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ
ดูดูดู
นี่ อันนี้เรียกว่าหอยเสียบเหรอคะ
หอยเสียบนี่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 
เรียกว่าหอยเสียบเหรอคะอันนี้
หอยเสียบค่ะนี่
อ๋อ เขาจะอยู่ในทรายเหรอคะ หรือยังไง
จ้าไม่ตาย
อ๋อ นี่ค่ะ ก็มาขุดตอนที่น้ำลงใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
ขุดตอนน้ำลง ปกติได้เยอะไหมคะ แต่ละวัน
มีแค่นี้ก็อะไรแล้ว
ใช่ไหมคะ โอ้ยเนี่ย คนขุดด้านโน้นก็มี มาขุดทุกวันไหมคะ ไม่ทุกวัน <laughs> แล้วแล้วพอได้อย่างนี้แล้วไปทำกินยังไงคะ
เอาไปดองน้ำปลา
อ๋อ ดองใส่น้ำปลา คือเอาไปแล้วล้างให้สะอาดก่อน
เราไปแช่น้ำเค็ม เค็ม
อ๋อ
ในยาประมาณกิโลนึงสาม
แช่น้ำเค็มในที่นี้น้ำเค็มคือน้ำทะเลไหมคะ
นี่น้ำทะเล
อ๋อแช่น้ำทะเลก่อน
ทีนี้เราก็เอาไปใส่ตะกร้า
อ๋อค่ะ
ตะกร้าแล้วก็ล้างน้ำเค็มให้สะอาด
อ๋อ
แล้วก็ต้มน้ำปลาน้ำตาล
อ๋อ แล้วก็เอาดอง
ใช่พอ
กี่วันคะถึงจะกินได้
พอน้ำ เนี่ยดองเย็นเนี้ยพรุ่งนี้ขายได้เลย
เหรอคะ โอ
ว่าจะดอง้เลยเราต้องดูเจ้าจะต้อง
เออ
ไปตากแดดอะไรเงี้ยมันเป็นหอยง่าย
ใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นหอยสด
ถ้าถ้า
ทำแบบนี้คือหอยสด
เราเป็นหอยสดเราดองอย่างนี้เป็นหอยสด
อ๋อ แล้วขายที่เวลาขายขวดหนึ่งนี่ขวดละประมาณ
ขายก็ แค่
กี่บาทคะ
ก็ก็ขาย ละยี่สิบบาท
อ๋อถุงละยี่สิบบาท
เออไม่ได้แพงเลย
นี่ขายถูกด้วย
โอ้
นี่หอยเสียบดอง
พอได้กินนะเนาะ
อ๋อพอได้กิน เนี่ยเรามาดูวิธีการขุดนี่เห็นไหมคะ ขุดยาวมาทางนี้แล้วเนี่ยเลื่อนมาเรื่อยๆ นั่งสบายเหมือนนั่งเล่นทรายเลยเนาะ
เรานั่งเล่นซ้าย
เหมือนนั่งเล่นทรายเลยค่ะ เนี่ยใช้ไอเนี่ยเขาเรียกว่าเกียงไหมคะเนี่ยอันเนี้ยเกียงที่ทำกับปูนนี่แหละค่ะที่ใช้ เห็นไหมคะ เนี่ยคุยมาอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เพลินเลยนะคะ กว่าน้ำจะขึ้นมาตรงนี้ ได้อีกนาน
นี่ว่าจะกลับแล้วเนี่ยไม่มีน้ำแล้ว
ใช่ไหมคะ
มันมันตัวไม่มีไม่อยากแล้วเหนื่อย
อ๋อแสดงว่าวันนี้ตัวไม่ค่อยเยอะ หอยหอยไม่ค่อยเยอะ
ธรรมดานะแต่ก่อนนี้นะ
ใช่ไหมคะ
น้ำลงเนี่ยที่เรา
โอ้ดู
ใช้ลงนะ
เนี่ยคุณป้าเล่าให้ฟัง
นิดเดียว
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ เออ วันนี้เมื่อยแล้วค่ะ
โอ้
เนี่ยฝั่งโน้นวิธีการขุดนะคะ เนี่ยโอ้ยหอยเสียบได้แล้วก็จะเอาไปดองนะคะ เนี่ยวิธีขุดขุดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครอยากมาขุดนะ เวลามาเที่ยวชายหาดบางสะเลก็มาได
มาได้เลย น้ำลงมาได้เลย
้ นี่ค่ะ เห็นไหมช่วงน้ำลงเนี่ย ก็มาขุดอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมอุปกรณ์มาด้วยเนาะเตรียมเกียงมาด้วย
เตรียมตะกร้ามา
กระตะกร้ามา เออเสร็จแล้วพอได้แล้วก็เอาไปดองเหมือนที่คุณป้าเขาดองนี่ค่ะ เนี่ยเหมือนที่คุณป้าเขาบอก ไปดองแต่ล้างให้สะอาด
แล้วอาบน้ำเด็ก
อ๋อแช่น้ำเกลือก่อน หลังจากแช่น้ำเกลือแล้วก็ ล้างน้ำอุ่นใช่ไหมคะ ล้างน้ำอุ่นแล้วก็เตรียม
ใช่
เตรียมน้ำปลา ต้มน้ำปลาใส่น้ำตาล
เค็มก็ เรากินเค็มก็เอารสเค็มถ้าเราเรากินหวานแล้วก็กินหวาน
อ๋อค่ะเนี่ย
เออ
มีหลายรสชาติให้เลือกนะคะ
เออ
ชอบชอบเค็มหรือชอบหวานใช่ไหมคะ ดีจังเลยค่ะ คุณป้าขุดมานานแล้วยังคะทำแบบขุดหอยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นคนบางสะเลนี่สิคะ
คุณมหาชัย
เอ้าทำไมมาขุดที่บางสะเลล่ะคะ
ฉันมาอยู่นี่ บอกว่า
ใช่ไหมคะอืมก็เลย
ป่าทางนั้นนี่นี่นี่เป็นป่าชายเลนป่า
ใช่ไหมคะ โอ้ นี่มาอยู่บางสะเลเป็นสี่สิบห้าสิบปีแล้วนี่ค่ะ ก็ขุดมาอย่างนี้แหละใช่ไหมคะ ขายไปเรื่อยๆวันได้มากได้น้อย ก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
เอ๊ะ พอเยอะก็ได้เยอะหน่อยพอน้อยก็ได้น้อยหน่อย
เออ ทำเพลินๆไปเนาะ
ทำไปเรื่อยๆได้
เนี่ย ถือว่ามาเล่นทรายก็แล้วกันสบายๆนั่งรับลมทะเลเย็นๆ
ที่กันเรา ที่ก็ไม่ต้องมาเครียด
ใช่ ใช่ไหมคะ
ไม่เครียดไม่เครียด
ผ่อนคลายด้วยใช่ไหมคะ รับลมทะเลเย็นๆ นั่งขุดหอยหอยเสียบนะคะ นั่งขุดหอยเสียบอยู่ตรงเนี้ยอุ้ยดีจังเลยค่ะ เนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ คุณป้าขา นี่ เห็นไหมคะ เกือบจะเต็มถังนี้ละ เอนะคะ ที่ชายหาดบางสะเรค่ะเพลิดเพลินเจริญใจนะคะ หอยเสียบใครมาเดินเล่นนั่งกินลมชมวิวอยู่แถวเนี้ยค่ะ ใช่ใช่ดีจังเลยค่ะผ่อนคลายด้วยนะคะใครมาเที่ยวก็ลองมาขุดดูนะคะลองมาขุดดูมาช่วงน้ำทะเลลงนี้ค่ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาขุดนะคะก็เอาหอยเสียบไปดองไปดองน้ำปลาเออแล้วเวลากินเขากินยังไงคะคุณป้า
ก็ก็กินอย่างนี้นะครับก็อร่อยนะ
ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะข้าวต้มกุ้ย
ใช่ไหมอ๋อ
ช่วย
ไหนไหนดูอันเนี้ยเนี่ยเขาเขาจะกินแบบนี้เลยถ้าถ้าดองอยู่ในน้ำปลาก็กินอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เอออ่า
แล้วเราเปิดกินตัวหอยข้างในไหมคะ
ตัวมันก็จะ อ่าตัวหอยข้างในก็มันก็จะอ้าเนาะเราก็จะแคะนิดนึง
อ๋อ มันจะอ้า อ๋อแล้วก็กินได้เลย
กระดูกเราไป ใช่ คนจีนจะชอบกินกับอากา
อืม ใช่ไหมคะกินกับข้าวต้มเขาบอกอร่อยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณป้าค่ะ
คนกรุงเทพชอบมาซื้อนะ
เนี่ย ใช่ไหมเออเขาบอกคนกรุงเทพชอบมาซื้อนักท่องเที่ยวชอบมาซื้อนะคะใครผ่านไปผ่านมาที่บางสะเรนี่ลองไปซื้อที่ตลาดไหมคะคุณป้า
ตลาดตลาดเช้าอ่ะ
อ๋อขายตลาดเช้าบางสะเรนะคะลองแวะไปซื้อมาชิมลองดู
เดี๋ยวนี้เช้า
นะคะ นี่คือบรรยากาศการขุดหอยเสียบที่ชายหาดบางสะเรนะคะใครมาเที่ยวหรือมาค้างคืนที่ บางสะเรก็ตอนเช้าไปเดินตลาดเช้านะคะแล้วก็ลองไปซื้อมาชิมดูค่ะ
มีแฟน เนี่ยหน้ามีแฟน